ได้ไหม
อืม
มันออกอยู่หัวหมู
เออ
72อ่ะ
ครับ
อ๋
ครับ
เลยเลี้ยงหัวหมูมันเลยออกหัวหมู
อ
อืม เราออกตัวไหนพ่อ
72
เขา
เออ 2เออ72ไงมันออกไงว่าไง
ถูกกันเท่าไหร่ ถือลายปะ
ว่า50,000แล้ว
โอ้
ลูกสาวเรากับอันหมู่อันลูกสาวเรา
โอ
ครับ
้
ได้พูดแล้ว25,000หมดแล้ว
โอ
ปู่อีหยังก่อเพิ่น้เอิ้น
ปูทำงานปูอันพี่น้องพ่อนี่ละ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ฝายนี่ฝายเข้าไปนี่
อ๋อไอ้
เป็นเจ้าที่บ่
บึงใหญ่ๆนี่เหรอครับเนี่ย
เออผมเพิ่นเฮ็ดไว้
ศาลน่ะนะ
ฟังอ่ะนะ
โอ
ฟังอ่ะบ่หันตัวเข้าไปในบ้าน
ครับครับเอาไปทำพิธีแบบไหนพ่อ
พอว่านั้นจะเว้าเดี๋ยวมันวุ่นวายอยู่พอว่านั้นเว้า พี่น้องพ่ออะไรอยู่หั่น
อ
ปูอยู่ฝายน่ะ
ื
ไปจุดธูปขอหรือว่าทรงขอครับ
ม
เออเพิ่นเก่าหัวหมูนี่แหละเพิ่นแนวเพิ่น
ไปเลี้ยงหัวหมู
บนไว้แล้วเพิ่นว่าให้ลูกเพิ่นได้เป็นดับเป็นดี
เออ
ครับ
เออ
เออเพิ่นก็เลยไปเลี้ยงผู้นี้ละผู้นี้ละไป
เออเออ
ออกกับเพิ่นน่ะนะ
ทีนี้เลขขึ้นที่คางหมู
โอ้ยข้างหมูนี่แล้วผู้เห็นก็เห็นผู้บ่
บอกพ่อ ป้าด
เอ้
เห็นก็ มี
ย
เห็นเป็น72บอกพ่อ
เออ72ก็ยังว่าเว้ย
เอ
โอ้
ย
<laughs>
บัดสิถูกเนาะ
คักคัก ดวงคนเนาะพ่อเนาะ
เออเออเออ
ซุ่มไปนำกันนี่สิบ่
อืม
เออ
ผู้เห็นก็มีผู้เห็นก็มี
เออผู้บ่เห็นก็มี
โอ
ขนาดไปนำกัน
้
อ
เห็นตู้โดืนตู้มูนซุ่มนี่ละน้องเมียเรานี่ละ
ม
พาได้
กับ
ถูก
50,000 เลย
ลูกสาวเรานี่ละเออ
ได้จักหมื่น
ไว้50,000แล้วก็ถึกอ่ะ
บา
ว้
หา
ด
า
มันเจ็ด
ไผไปขอก็ได้บ่พ่ออยู่หั่น
เออเมียเราก็ถึก เออไปลอตเตอรี่
บ่แม่นว่าเราต้องไปบนไว้
ไปบนไว้
ว่าไว้
โอ้ต้องบนไว้ใช่ไหมครับ
เพิ่นไปบนไว้เพิ่นเลยไปเลี้ยงเพิ่นจังซี่นะไป
เราไปแก้บน เรา
ศาล
แก้บน
อืม
ศาลก่อนเข้าบ้านเราเนี่ย
เออ
โอ้ยแม่นตัวตรงนี้เนาะ
เออสนามหลายๆแหม่ทางที่ทางดำไปหั่นแหม
เออเออ
ครับ
หมดตัวคันตัวเขาไปหันเห็นล้วนมันอยู่อยู่
โอ้มี
เห็น
ฟังนี่
ศาลอยู่ซ้ายมือเนาะ
เอออยู่ฟังนี่เฮาไปมันอยู่ซ้าย
เห็นตัวเห็นอยู่
ครับ
เออว่าทำไมมันก็อยู่ขวา
อืม
นั่นละออกมาจากบ้าน
โอ
พ่อได้บอกคนบ่
้
ฮะ
ได้บอกเลขเขาบ่27นี่
โอ้ยบ่พอว่าได้บอกเลยยังว่า
บ่บอกไผ
พอว่าได้บอกแล้วตัวนี้แล้ว ลูกเมียเรานี่แหม่ลูกเมียตัวนี้แหม่แล้วไป
ได้ ครับได้
หมู่กัน
บน
คนเดียวเลย
โอ้ได้หลายคนอยู่แม่ก็ได้
โอ้ได้หลายคนเลย
ได้หลายคนแต่ว่าเป็นเลขของ
เออแม่ เมียเราก็ได้
โอ
คุณพ่อเนาะ
ลูกสาวให้ญ่เราก็ได้
ปาด
เพิ่นเป็นไผนี่เพิ่น เป็นพี่น้องพ่อบ่ได้
อ้าวก็เป็นพี่น้องพ่อนี่เรา เมียเราเป็นพี่น้องกับพ่อไหม
โอ
อ
เอ้
ื
เอา
ม
ทะเบียนรถพ่อก็เข้าอยู่ในงวดเมื่อกี้นี่
เข้าบ่
เออ
72แล้วเนาะ
72ก็เบิ่งตัวมีบ่
มีบ่เบิ่งดู
8726นู่นน่ะ
เออนั่นน่ะ
งวดก่อนออก87งวดก่อนก่อนนั้นออก 87
เออของก่อนมันออก87
งวดนี้ออก 27นี่ก็มีเนี่ยครับเนี่ย
อืม
เออ 27เห็นไหมว่านั่น
งวด
เออ
เออ
งวดนี้ฝันบ่
บ่ฝันเกี่ยว
อืม
วุ่นวายมันวุ่นวาย
วุ่นวาย
ต้องรอฝันแม่นบ่
เออ
รอฝันก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออเพิ่นนี่มาเลี้ยงมันก็ได้เพิ่นก็ได้วังหันเดียววังหันละวันที่1วังหันละวันที่16วังหันน่ะ
โอ้
โอ้โห
เออเพิ่นได้
ครับ
อืมลูกพี่น้องเพิ่นได้
เนี่ยมึงเออ
โอ้ได้ 50,000
พี่น้องไปเลี้ยงหัวหมู
นี่มันยังออกอีกอยู่เห็นบ่นั่น
ครับยังจะ มันจะออกอีกไหมนะพ่อสองงวดแล้วได้รถทะเบียนรถพ่อเนี่ย
เออ
เอาอีกบ่ทะเบียนรถนี่พ่อ
ทั้ง 87 ทั้ง 72 เนี่ย
เออ
เอาไปเสี่ยงอีกบ่ทะเบียนรถนี่
เอาไปเสี่ยงมึงตัว
8726นี่บ่
เออ
เหลือแต่26
เออ 26
อุ้ย 72 กับเข้าพี่น้อง
67
อืม
นะพ่อเนาะ
มันออกอีหยังโอปอสามตัว
อืม
27 227
อืม
บ่
มาละ
งวดก่อน87ก็เข้า
เออ
งวดที่แล้วก็27
อืม
อืม
ก็เหลืออีก26 62 68
เออ นี่ละ
เนาะนะพ่อเนาะ
อืม
เออยัง
คันบ่อัน
มันคูนอยู่รถคันนี้มันคูนอยู่
ที่ว่าถูกจะได้ซื้อ รถเลยนะพ่อเนาะ
พอว่าได้สนใจเพราะว่าพ่อก็พอฝัน
ครับ
อืม
มันมาฝันเลยล่ะ
ปกติสิบอกแต่พี่น้องซื้อเวลาฝัน
โอ้
ลูกหลานเขาสิซื้อนำแม่นบ่
เอออันนี้เพิ่นเลี้ยงหัวหมูมันก็ออกอยู่พุ่นละอยู่บ่งเพิ่นมาเลี้ยงหัวหมูพุ่นละไฟ
งวดนี้บ่ฝัน
ออกอยู่กับหันเลย
เอาทะเบียนรถไปเสี่ยงเบิ่งอีกเนาะมันออกซุงวด
เออเอาไปเสี่ยงมันรู้ตัวมันออกมัน
สิมานำพ่อฝันอยู่ดอก
อืม ครับ
ออกตัวว่าซั่น
ฟ้าตัวเล
บ่ทันฝัน
ขขึ้นที่คางหมู
ข้างหมูแล้ว
เออ ตัวสีแดงเลยบอกพ่อ
จัก
บ่ดอกสีดำๆ
ออกสีดำๆป่ะครับ
มัน เออมันดำๆนี่มันสิเป็นตัวเลขขึ้น
ผู้เห็นผู้บ่เห็นดอก
มาผู้เห็นกับผู้เห็นสินะ
อื ม
เออ
ผู้เขาเจ้าบ่รู้จัก
ผู้เพิ่นเถอะผู้เพิ่นมัน เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เห็นสินะ
เต็มตาเห็นเต็มตานี่
อืมครับ
มันเป็นจังซั่นล่ะ
อยู่ที่ดวงเราด้วยนะพ่อเนาะ
เออดวง
ถ้าฝันนี่แม่นบ่พ่อ
รู้จักสิแม่นคือกันล่ะติ
ถ้าเกิดพ่อฝันนี่แม่นไหมของพ่อเนี่ย
ว้ายก็แม่นนะเนาะคันพ่อฝันก็แม่นอยู่ทุกงวดนี่ล่ะ มันก็ออกตัวกลับออกตัวนั้นนึงซั่นแล้ว636นึงซั่นแล้ว
ถ้าเกิดพ่อได้ฝัน โอ้36มาจากไหนพ่อ
มันก็ เรียกซุ้มเก่าแม่พ่อก็บอกก็ยังบอกวนโตของซั่นล่ะซุ้มเก่าของซั่นล่ะมันก็ออกเลขมันบ่ออกไก่ดิ
36
ออกอยู่ทะเบียนรถเจ้านี่แหม่
เออ บาดมันก็มาออกทะเบียนอีกบาดมันก็มาออกทะเบียนอีกนี่
เออหมานเนาะ อืมคันนี้หมานนะพ่อเนาะ โอ้คัน
ตัวมันก็มาซื้อ
อืม
บอกมันเอาไปขายแล้วนี่
ทำไมพ่อไม่ขับไปนู่นไปนี่
โอ้ยพ่อขับว่าเปลี่ยนบัดนี้เขาจะเอาไปขายซื้อ
โอ้ <laughs> จอดไว้เฉย
เออเขาจะไปอยู่เขาจะไปขายอยู่
ๆอืม
8726
วินเอาในนั้น
วินเอานี่นี่เนาะ
เออ
พูดเบิ่งทั้งท้ายมันนำ
มันออก
ฮะ
ทั้งท้ายมันก็มีเบิ่งไปเบิ่งทั้งท้ายก็มี
เอาตัวที่มันบ่ทันได้ออกกันบ่พ่อ
เออนั่นผุนไปเบิ่งทั้งผุนนำหามันหมาน
86
26 26 ออกไป
เพราะว่าพอว่าฝันพอว่าบอกดิ
ยัง 86 82
ยัง86 82 26ได้พ่อ
เออ
ท่านได้ออกนะ
76
ละบทตัวไปเสียงเบิ่ง
76 อืม
อืม
เอาไปเสี่ยงเบิ่งเนาะว่าฝันดีบ่เนาะ
เออไปเสียงเบิ่ง
พ่อก็เสี่ยงเบิ่งได้เด้อล่ะมันสิมาอีกบ่
เออพอสิเว้าดอกว่าคัน
อืม พ่อพูดเป็นผู้อยู่นี่พ่อเว้าให้ปู่เขาฟันเนี่ย
เออเออ
อีพ่อถ้าเกิด
แต่สงกรานต์มาเนี่ยแล้วมันวุ่นวายสมองก็เลยมันก็เลยบ่ฝัน
ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดได้ฝันนี่คือแม่นเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ยก็แม่นมาทุก งวดทุกงวดพุ่นล่ะคัน
บ่ฝันบ่บอก
4 9 2 4ลูกก็ออกมันก็ได้กับลูกเต้ากับเขาก็ได้อยู่
อืม
ครับ
36 36จังซี่เขาผู้เขาถือเขาก็ถือก็มี
ครับ
เลขมันบ่อยู่ไกลดอกนางมันอยู่นี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ
อืมเนี่ย มันอยู่นี่เห็นบ่นี่
มันอยู่นี่ล่ะเห็นบ่นี่มันก็อยู่นี่ล่ะนี่
อืม เออ
ไปเบิ่งนั่นทั้งไทยไปเบิ่งโลด ถ้ามันนั่นมันบ่แน่ดิ
ครับผม
ของบ่มีหักเนาะ
ของผมมีหักแมนอยู่พ่อ
จังซี่แล้วมันก็ออกจังซี่แล้วนี่
ครับผม
ออกอยู่บ่ซ่องจังซี่ล่ะ
อืม
พ่อก็บ่ฝันเกี่ยว
ครับไม่ฝันเห็นรถเลยบอกพ่อ มันออกมาสองงวดแล้วนะ
ฝันเห็นมันไม่เดินอยู่นั่นมันก็4 5 5 4ตัวนี้ก็ว่ามันดับ มันก็ออก
เออ
มันเป็นจังซั่น
<laughs>
มันออกจังได ลูกเคยเราก็ได้
อ๋อ
6,000
ฝันง่ายๆออกง่ายๆเลยเนาะ
ออกง่ายๆ
อ๋อสำหรับพ่อบ่ยาก
ผู้มันดีอยู่เนี่ย
พ่อ
ขันว่าจังซี่มันก็ต้องรถ
อ
ปู่หยังเหรอ
ต้องพ่อรถ
ืม
ปู่หยังอยู่นี่
ผู้ขับผู้ทำงานนี่สิเข้าไปหาเราอยู่
ปู
เพราะว่าพี่น้องกัน
ครับ
ให้มันสงบกัน ก็บ่สงบพ่อก็บ่ไปใกล้ดิ
อืม ปู่อยู่คู่สาบ่
อยู่คู่สานี่ล่ะพี่น้องก็พ่อนี่ล่ะ
ไปทำพิธีขอเหรอครับพ่อหรือ
เอ้ยเว้าปากกันก็ได้รถ
พูดปากเปล่านี่นะ
ไปจังซี่เฮาไปกราบเพิ่น
ครับ
ลงไปแล้วเฮาไปกราบเพิ่นเว้ากับเพิ่นดีๆแล้วมันก็มาตองเฮาคือเก่าหั่นตั่ว
โอ้ โอ้พ่อสีนี่
อืมพ่อลองไปเบิ่งแหน่เนาะหาต้องเนาะ
ครับเดี๋ยวให้พ่อ
พอไปแล้วมื้อเช้าเขาก็บ่ไปเพราะเขาต้องออกมานี่
อันนี้ก่อน ครับ
อืม
แต่ว่าพ่อบ่เว้าบ่ถาม
เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันวุ่นวายสมองเฮาเนี่ย
ต้องให้หายวุ่นวายก่อนใช่ไหมครับพ่อ
พ่อเราบ่ค่อยอยู่บ้านเด้
ใจเย็น
ครับ
บ่ค่อยเห็นพ่ออยู่บ้านดอกขี่กายมา
บ่เห็น
อืม
ถ้าเห็นนี่โชคดีเนาะ
ไปหาลูกหาหลานเขาก็กินน้ำนึงน้ำเขาคนแหละไปกับตัวนี่ก็ไปกินเฮียนเรานี่
ครับ
ไปหาเรานี่นี่เฮียนเราปลูกอยู่นี่
อืม ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่พ่อ บ่อยู่บ้านเนาะ
หันมาก็บ่เห็นมื้อนี้มา ยันงูตายแดดหลานเอาเขามากับตัวนี้
ค่ะ
วันนี้มันก็ปล่อยเขาป้ามันนี่
อื
ก็เลยเจอนะพ่อนะถ้างั้นไม่เห็นนะพ่อเนาะ
ม ส่วนบ่เห็นเอาเด้นี่ เอาจั่งใดสิมาถามความฝันเด้ออีพ่อ
มาถามความฝันน่ะ
ฝันบอกลูกแน่เด้อล่ะ
ผมก็บอกเขาเนาะคันว่าฝันเขาก็ว่าฝันตัวนั้นตัวนี้เด้อ
ถ้าเกิดไม่ฝันก็คือไม่ฝันนะพ่อเนาะ
ไปเพิ่นก็สิพ่อก็สิแปลให้ อันถือก็ถือ
ครับ
พ่อก็บอกก็อยู่เลขมันบ่อยู่ไกลพ่อก็ยังบอกอยู่นี่สิอะไรนี่
ครับ
ก็ออกซ้ำอยู่ก็เศร้าสิแล้วบ่ออกตัวนึงมันก็ออกตัวนึง
อืม
แดดฮ้อนเนาะพ่อมื้อนี้